ความขัดแย้งเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาครับ คุณผู้ฟังครับ ความขัดแย้งนะครับเป็นประเด็นที่อมตะมากๆเลยใช่ไหมครับ เพราะตั้งแต่เกิดเป็นมนุษย์ขึ้นมานี้นะครับ เราย่อมเจอแต่เรื่องราวความขัดแย้งเสมอต้นเสมอปลายจริงๆเลยนะครับ <laughs> เหตุผลนะครับ เพราะเมื่อเรานะครับทุกคนนะครับมีความคิดหรือเกิดมาในครอบครัวที่แตกต่างกันครับ มาอยู่ด้วยกันโดยเฉพาะมาทำงานร่วมกันครับมักเกิดความขัดแย้งเกิดขึ้นเสมอครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับหัวข้อเรื่องจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งครับ หลายครั้งครับในการใช้ชีวิตในที่ทำงานในตลาดสด หรือว่าในสถานที่ต่างๆ เราครับหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับที่เราจะได้เจอผู้คนมากมายครับ แล้วเหตุผลที่เราได้เจอผู้คนมากมายนั้น บางครั้งครับเราอาจจะมีความคิดที่แตกต่างกันครับ ก็จะทำให้เราทุกคนนะครับ เกิดการทะเลาะกันนะครับ เกิดความขัดแย้งกันบ้างนะครับ แต่หากวันนี้ครับถ้าเรารู้วิธีการจัดการกับความขัดแย้งแล้ว ก็จะทำให้ชีวิตของคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ มีความสุขอย่างมากมายแน่นอนครับ วันนี้ครับเราจะมาเรียนรู้วิธีการจัดการกับความขัดแย้งนะครับ แบบฉบับคนที่มีความสุขมากที่สุดครับ งั้นเราไปเรียนรู้กันครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้อากาศสดใสท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับ เหมาะแก่การเรียนรู้มากครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่อง Wisdom ปัญญาวิชาชีวิตพอดแคสต์นะครับ นี่คือช่องสังคมแห่งการแบ่งปันความรู้ครับ เพิ่มพูนทักษะพัฒนาตัวเอง ที่จะทำให้คุณผู้ฟังได้รับความรู้ใหม่ๆ ทักษะใหม่ๆ ได้เป็นผู้รอบรู้และอยู่บนโลกนี้อย่างมีความสุขครับ วันนี้ครับผมได้หยิบยกเรื่องราวความรู้มาเล่าสู่กันฟังครับ เช่นเคยครับ จากหนังสือคู่มือควบคุมอารมณ์คนครับ และที่สุดนะครับก็ต้องขอขอบคุณความรู้ดีๆจากผู้เขียนครับ คุณเดวิดเจไลเปอร์แมนครับ ส่วนผู้เรียบเรียงและแปลนะครับ คุณภูลลาภอุทัยเลิศอรุณครับ ผมเชื่อเหลือเกินครับว่าความรู้นี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคนบนโลกนี้ไปตลอดกาลครับ และจะทำให้ทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมากกว่าเมื่อวานได้อย่างแน่นอนครับ ต้องบอกไว้เลยนะครับว่าหลังจากผมอ่านหนังสือเล่มนี้เสร็จนะครับ การควบคุมอารมณ์ของผมดีขึ้นเยอะเลยนะครับ ผมเชื่อเหลือเกินครับว่าหากคุณผู้ฟังท่านใดนะครับกำลังมีปัญหาเกี่ยวกับการควบคุมอารมณ์นะครับ หนังสือเล่มนี้นะครับ ควรมีติดไว้ที่บ้านครับ หนังสือนี้นะครับเป็นหนังสือที่ช่วยบอกกลวิธีทางจิตวิทยาในการควบคุมอารมณ์ของผู้อื่นครับ ที่ช่วยให้ไม่มีใครโกรธหรือมีปัญหากับคุณได้อีกต่อไปในชีวิตประจำวันนะครับ ก่อนเข้าเนื้อหานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ ที่ติดตามสนับสนุนรับฟังรับชมกันมาโดยตลอดครับ หากคุณผู้ฟังท่านใดนะครับ เพิ่งฟังครั้งแรกนะครับ ขอฝากกดติดตามและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อผมจะได้มีพลังในการค้นหาเรื่องราวความรู้ดีๆ มาเล่ามาแชร์สู่กันฟังไปตลอดกาลครับ ขอบคุณครับ จุดเริ่มต้นของความขัดแย้งนะครับ คุณผู้ฟังครับ ไม่ทราบว่าคุณผู้ฟังเคยมีประสบการณ์ไหมครับว่าทำไมคุณต้องเก็บมาเป็นอารมณ์เมื่อใครบางคนแสดงกิริยาที่ไม่ดีกับคุณครับ เวลาที่เรานะครับบอกว่าเราเจ็บใจนะครับ หรือมีใครบางคนทำให้เราเสียใจนะครับ หรือเสียความรู้สึกหรืออับอายนะครับ มันหมายความว่าอย่างไรกันครับ เราตั้งใจจะหมายความว่าอย่างไรครับ เวลาที่เราบอกว่าเรื่องนี้ยกโทษให้ไม่ได้เด็ดขาด หรือมีใครบางคนทำตัวไร้มารยาทหรือไม่ให้ความนับถือเราครับ คำตอบง่ายๆนะครับของเราก็คือครับ การกระทำของคนเหล่านั้นนะครับทำให้เราเจ็บใจครับ <laughs> ฟังดูมีเหตุผลดีใช่ไหมครับ แต่คำถามสำคัญที่ตามมาก็คือนะครับทำไมเราต้องรู้สึกเจ็บใจ เพราะสถานการณ์เหล่านั้นด้วยล่ะครับทำไมเราต้องเก็บ มันมาเป็นอารมณ์ครับ แค่บอกว่าเราเจ็บใจยังไม่ชัดเจนพอครับ ถ้าอยากทำความเข้าใจในสิ่งเกิดขึ้นอย่างถ่องแท้นะครับ เราต้องตอบคำถามให้ได้ว่าทำไมเราจึงรู้สึกเช่นนั้นครับ ผมขอยกตัวอย่างสถานการณ์หนึ่งนะครับทำไมคุณถึงไม่ชอบเวลาที่มีใครสั่งให้คุณหุบปากครับ คุณรู้สึกหงุดหงิดเวลามีคนขับรถตัดหน้าคุณหรือไม่ครับ แล้วเวลาที่คุณถูกคนอื่นปฏิเสธ ถูกมองข้ามหรือทำให้ขายหน้าล่ะครับ หรือเวลาที่มีคนมาขโมยของของคุณนะครับ โกหกคุณหรือนอกใจคุณ แน่นอนครับว่าคุณต้องรู้สึกเจ็บใจ เจ็บแค้น และโมโห แต่คำถามคือนะครับทำไมคุณถึงรู้สึกเช่นนั้นครับ ถ้าจะตอบว่านะครับ เพราะคุณถูกคนอื่นดูแคลนหรือไม่ให้เกียรติ มันก็ใช่ครับ แต่ทำไมเราต้องเก็บมาเป็นอารมณ์ด้วยครับ คุณเข้าใจสิ่งที่ผมกำลังสื่อใช่ไหมล่ะครับว่าทำไมเราจึงรู้สึกเจ็บใจเมื่อคนอื่นไม่ให้เกียรติเราครับทำไมคุณต้องเก็บมาเป็นอารมณ์เวลาที่ถูกใครบางคนตำหนิครับ ทั้งที่นะครับคุณก็ไม่ได้บาดเจ็บจนเลือดตกยางออกใช่ไหมครับ ไม่ได้มีเรื่องร้ายแรงเกิดขึ้นกับคุณเลยนะครับ อีกทั้งนะครับชีวิตของคุณก็ยังดำเนินต่อไปได้ครับ แต่คุณรู้สึกไม่พอใจครับ มีอยู่หลายครั้งครับที่คุณไม่พอใจมากเสียด้วยครับ เพราะฉะนั้นครับเรามาหาคำตอบกันดีกว่าครับว่าทำไมเราจึงต้องเก็บเรื่องพวกนั้นมาเป็นอารมณ์ครับ คุณผู้ฟังครับ คุณพอจะตอบผมได้ไหมครับว่า แท้จริงแล้วความภูมิใจในตัวเองหมายถึงอะไรครับ บ่อยครั้งนะครับที่เราพูดถึงคำบางคำอย่างพร่ำเพรื่อครับ ไม่ว่าจะเป็นคำว่า ความหยิ่งในศักดิ์ศรี ความภูมิใจในตัวเอง ความกลัว ความนับถือและความโกรธ แต่แท้จริงแล้วนะครับคำเหล่านี้นะครับหมายความว่าอย่างไรครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับคำพวกนี้ครับเกี่ยวข้องกันอย่างไรครับ เรานะครับลองมาดูกันว่าคำเหล่านี้ครับจะส่งผลต่อการมองตัวเอง และการติดต่อสื่อสารกับคนอื่นๆ ในชีวิตประจำวันของเราอย่างไรครับ พูดง่ายๆนะครับก็คือ เราลองมาดูฉากหลังข้างในจิตใจของมนุษย์เรากันครับ เรานะครับจะมีความสุขครับ มีความสัมพันธ์ที่ดี และมีสภาวะจิตใจที่ปกติได้ครับ เราจะต้องรู้สึกดีกับตัวเองเสียก่อนครับ นั่นหมายความว่าเราจะต้องรู้จักรักตัวเองอย่างแท้จริงครับ และนี่ก็คือสิ่งที่เรียกว่าความภูมิใจในตัวเองครับ ผู้คนจำนวนมากนะครับ เชื่อว่านะครับถ้าอยากให้ใครบางคนรู้สึกดีกับตัวเองนะครับ ก็แค่ทำให้เขารู้สึกภูมิใจในตัวเองให้มากขึ้นครับ พูดราวกับว่านะครับ เราสามารถสั่งความภูมิใจในตัวเองได้จากร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดนั่นเองครับ ถ้าเราทำได้อย่างนั้นจริงๆนะครับ <laughs> มันก็เยี่ยมไปเลยครับ แต่ความภูมิใจในตัวเองนะครับ ไม่ใช่สิ่งที่คุณจะหามาได้โดยตรงครับ เพราะมันเป็นผลพลอยได้จากลักษณะการใช้ชีวิตของคุณเองครับ คุณจะเป็นเจ้าของมันได้ก็ต่อเมื่อคุณรู้สึกนับถือตัวเองครับ ทำไมล่ะครับ ถึงเป็นเช่นนั้นครับ คำตอบง่ายๆนะครับก็คือ ถ้าคุณไม่นับถือตัวเองนะครับ คุณก็จะรักตัวเองไม่ได้ครับ คุณผู้ฟังบางท่านนะครับ อาจจะมีคำถามในใจนะครับว่าทำไมเราจึงต้องนับถือตัวเองใช่ไหมครับ เราทุกคนนะครับล้วนมีเหตุการณ์ต่างๆ ในชีวิตประจำวันให้ต้องตัดสินใจใช่ไหมครับ เมื่อเราตัดสินใจทำในสิ่งที่เราเชื่อว่าถูกต้องนะครับ เราจะรู้สึกดีกับตัวเองครับ แต่เมื่อเราทำในสิ่งที่รู้สึกว่าผิดนะครับ เราก็จะรู้สึกผิดอับอาย และเกิดความละอายใจตามมาเช่นกันครับ อารมณ์เหล่านี้นะครับจะทำให้เรานับถือตัวเองน้อยลงครับ และทำลายความภูมิใจในตัวของเราไปครับ ฟังดูเข้าท่าดีใช่ไหมครับว่า แต่ว่าสิ่งที่พูดมานี้นะครับจะช่วยให้เรายุติความขัดแย้งได้อย่างไรครับ เรากำลังจะได้รู้กันครับ เพราะในบทนี้ครับเราจะกล่าวถึงสาเหตุของความขัดแย้งระหว่างบุคคลทุกรูปแบบครับ ลองพิจารณาประโยคที่ว่านะครับ เลือกที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับ การที่คุณจะเลือกได้นั้น คุณต้องเป็นอิสระเสียก่อนครับ นั่นหมายความว่านะครับ เมื่อคุณอยากทำในสิ่งที่ถูกนะครับ คุณต้องสามารถทำสิ่งนั้นได้จากใจของคุณเองครับ โดยที่ไม่มีใครมาบังคับนะครับ นี่คือเหตุผลที่ว่านะครับทำไมเวลาที่เราอยู่ภายใต้สถานการณ์ที่ไร้อิสระภาพนะครับ ความภูมิใจในตนเองจึงหดหายตามไปด้วยครับ เพราะถ้าเรานะครับถูกจำกัดอิสรภาพนะครับ ความสามารถในการเลือกของเราย่อมถูกจำกัดตามไปด้วยครับ ดังนั้นครับเราจึงพบว่านะครับความรู้สึกเป็นอิสระ และความรู้สึกภูมิใจในตัวเองนั้นมีความเชื่อมโยงกันครับ และนั่นคือกุญแจสำคัญครับ ดังที่จะเห็นได้ในบทต่อๆไปนะครับ การสูญเสียอิสรภาพนั้นเองครับ ที่เป็นตัวจุดชนวนความขัดแย้งในรูปแบบต่างๆขึ้นมาครับ และยังเป็นตัวกุมความลับ ในการแก้ไขความขัดแย้งเอาไว้อีกด้วยครับ คุณผู้ฟังครับ ผมอยากจะให้คุณผู้ฟังนะครับ ลองมองย้อนกลับไปดูเรื่องความสามารถในการเลือกกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ในการตัดสินใจแต่ละครั้งในชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามครับ คุณจะมีแรงจูงใจอย่างน้อย1ใน3ข้อต่อไปนี้ครับ 1นะครับ คุณสามารถเลือกที่จะทำในสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกดีได้ครับ 2ครับ คุณสามารถเลือกที่จะทำในสิ่งที่ทำให้คุณดูดีครับ 3ครับ คุณสามารถเลือกที่จะทำในสิ่งที่ดีหรือถูกต้องได้ครับ เมื่อเรานะครับทำตามแรงจูงใจ2ข้อแรกนะครับ ความภูมิใจที่เรามีต่อตัวเองจะถูกบั่นทอนลงไปทีละน้อยครับ แต่ถ้าเราทำตามแรงจูงใจข้อที่3นะครับ เราจะรู้สึกดีกับตัวเองครับ และตัวตนที่แท้จริงของเราลองมาดูกันว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ และเพราะอะไรครับ เมื่อคุณตัดสินใจทำอะไรลงไปเพียงเพื่อให้ตัวเองรู้สึกดีนะครับ ทั้งๆที่รู้อยู่แก่ใจว่ามันอาจไม่ถูกต้องนะครับ นั่นหมายความว่าคุณจะสูญเสียอำนาจในการควบคุมตัวเองไปครับ การกระทำของคุณนะครับถูกกำหนดโดยนิสัยและแรงกระตุ้นครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ เวลาคุณสวาปามมากเกินไปนะครับ คุณอาจรู้สึกแย่กับตัวเองครับ และอาจถึงขั้นรู้สึกผิดและโกรธตัวเองตามมาครับ หรือถ้าคุณเข้านอนดึกๆ ทั้งที่ตั้งใจจะตื่นแต่เช้าตรู่นะครับ คุณก็อาจจะหงุดหงิดตัวเองครับ เวลาที่คุณตัดสินใจทำในสิ่งที่ขัดแย้งกับความปรารถนาที่แท้จริงของตัวเองครับ ซึ่งในกรณีนี้นะครับ คือการกินในปริมาณที่พอเหมาะหรือการตื่นแต่เช้าตรู่ครับ เท่ากับว่าคุณตกอยู่ภายใต้อำนาจของกิเลสครับ คุณจึงไม่มีอิสรภาพอย่างแท้จริงครับ แต่ถ้าคุณนะครับตัดสินใจทำอะไรบางอย่างลงไปเพียงเพื่อให้ตัวเองดูดี ทั้งๆที่รู้ว่าสิ่งนั้นไม่ถูกต้องนะครับ นั่นหมายความว่าคุณไม่ได้ดำเนินชีวิตเพื่อตัวเองครับ แต่เพื่อภาพพจน์ของคุณต่างหากครับ เมื่อคุณทำตามแรงจูงใจข้อนี้นะครับ คุณก็จะไม่มีอิสระอย่างแท้จริงเช่นกันครับ เพราะเมื่อเราทำในสิ่งที่เพื่อหน้าตา เราก็จะทำแต่สิ่งที่ช่วยเสริมภาพพจน์ของเราให้ดูดีขึ้นครับ แล้วเราก็จะหมกมุ่นอยู่กับเงิน อำนาจ อิทธิพล และสถานะทางสังคมครับ ซึ่งเป็นวัตถุทางโลกที่หลายคนให้คุณค่าครับ การตัดสินใจของคุณนะครับ จึงไม่อยู่บนพื้นฐานของสิ่งที่ถูกต้องครับ แต่กลับไปอยู่บนพื้นฐานของสิ่งที่ทำให้คุณดูดีครับ ถ้าคุณมีชีวิตอยู่เพื่อสร้างภาพนะครับ คุณย่อมต้องการให้คนอื่นนับหน้าถือตาครับ ซึ่งนี่คงไม่ใช่สิ่งที่เรียกว่าอิสรภาพครับ หัวข้อนี้ครับคุณผู้ฟังครับผมชอบมากครับ ถ้าคุณอยากรู้สึกดีนะครับ คุณก็ต้องทำในสิ่งที่ดีครับ แต่ถ้าคุณเลือกที่จะทำให้ตัวเองรู้สึกดี คุณมักจะรู้สึกแย่ในท้ายที่สุดครับ ข้อสุดท้ายนี้นะครับ ถ้าคุณตัดสินใจทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับ คุณจะรู้สึกดีกับตัวเองครับ นั้นเป็นเพราะว่าคุณจะรู้สึกดีได้ก็ต่อเมื่อคุณทำในสิ่งที่ดีครับ ไม่ใช่ทำในสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกดี หรือทำให้คุณดูดีครับ คุณจะควบคุมชีวิตของตัวเอง และรู้สึกนับถือตัวเองได้ก็ต่อเมื่อคุณกล้าตัดสินใจด้วยตนเองครับ และสามารถรับผิดชอบในสิ่งที่เลือกได้เท่านั้นครับ และเมื่อนั้นครับการกระทำของคุณจะเป็นอิสระครับ และคุณจะรู้สึกดีกับสิ่งที่คุณเป็น จากนี้ไปเราจะมาทำความเข้าใจในความสลับซับซ้อนอันน่าพิศวงของความภูมิใจในตัวเองครับ ความหยิ่งในศักดิ์ศรี อิสรภาพ และการนับถือตัวเอง กันนั้น ดังนั้นครับจะเห็นได้ว่านะครับการทำในสิ่งที่ถูกต้องจะช่วยหล่อเลี้ยงจิตครับ ใจของคนเรานะครับ ถ้าเมื่อไหร่นะครับที่คุณรู้สึกนับถือตัวเองขึ้นมานะครับ ความภูมิใจในตัวเองนะครับ ก็จะตามมาครับ นี่คือความสัมพันธ์ระหว่างความนับถือตัวเอง และการควบคุมตัวเองครับ คุณผู้ฟังคงอยากจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่าที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับ สัมพันธ์กันอย่างไรใช่ไหมครับ ในกรณีที่คุณนะครับมีความภูมิใจในตัวเองต่ำนะครับ แล้วมีใครคนหนึ่งทำบางสิ่งที่เป็นการฉกฉวยอำนาจควบคุมของคุณไปนะครับ คุณก็คงโกรธใช่ไหมครับ นั่นเป็นเพราะ คุณรู้สึกว่าตัวเองไร้อำนาจ ควบคุมครับ และถ้ามีคนต้องการฉกฉวยอิสรภาพ และอำนาจควบคุมที่คุณมีอยู่เพียงน้อยนิดนะครับ คุณก็จะรู้สึกแย่ยิ่งกว่าเดิมครับ ในสถานการณ์ที่คุณรู้สึกว่าถูกดูหมิ่น หรือ รู้สึกนับถือตัวเองน้อยลงนะครับ อันเนื่องมาจากนะครับ การที่คุณไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ครับ คุณจะรู้สึกเหมือนถูกบีบให้ตอบโต้กลับไปในทางที่ไม่ดีครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ และรู้สึกภูมิใจในตัวเองนะครับ คุณจะไม่แสดงอาการตอบโต้ด้วยความโกรธครับ ที่เป็นอย่างนี้นะครับก็เพราะ ว่านะครับยิ่งเรารู้สึกภูมิใจในตัวเองมากเท่าไหร่นะครับเราก็จะตอบสนองต่อสถานการณ์อันเลวร้ายด้วยความโกรธน้อยลงเท่านั้นครับ คุณผู้ฟังครับถ้าเรานะครับไม่นับถือตัวเองนะครับเราไม่มีทางรักตัวเองได้อย่างแท้จริงครับเราจึงต้องแสวงหาความรักจากผู้อื่นเพื่อมาเติมเต็มในสิ่งที่เราขาดครับ ความรักนะครับที่เราต้องการนั้นนะครับจะมาในรูปแบบของความนับถือครับ ถ้าคนอื่นครับให้ความนับถือเรา เราก็จะรู้สึกว่าเราก็สามารถนับถือตัวเองได้ครับ เช่นเดียวกันครับเพราะเราจะเปลี่ยนความนับถือที่เราได้รับจากคนอื่นไปเป็นความรักที่เรามีต่อตัวเองครับ อีกทั้งความภูมิใจในตัวเองและความหยิ่งในศักดิ์ศรีของเราก็มีรากฐานมาจากความนับถือในตัวเองเช่นกันครับ เราต้องการความนับถือจากที่ไหนสักแห่งถ้าเราไม่ได้จากตัวเองเราก็จะเลือกหาจากคนอื่นครับ เรามาทำความเข้าใจนะครับว่าความภูมิใจในตัวเองและความหยิ่งในศักดิ์ศรีของเราเป็นสิ่งที่สวนทางกันครับเมื่อสิ่งหนึ่งเพิ่มอีกสิ่งหนึ่งก็จะลดลงครับ ด้านหนึ่งในตัวของเรานะครับที่คอยแสวงหาความนับถือจากผู้อื่นก็คือนะครับความหยิ่งในศักดิ์ศรีครับหรือเรียกภาษาอังกฤษว่าอีโก้ครับ ซึ่งหมายถึงภาพที่เราอยากให้คนอื่นๆนะครับมองเห็นเราเป็นเช่นนั้นครับถ้าเรามีความภูมิใจในตัวเองต่ำนะครับซึ่งหมายความว่าเรายอมให้ความหยิ่งในศักดิ์ศรีเข้าครอบงำนะครับเราก็จะรู้สึกดีกับตัวเองเวลาที่เราได้รับ การปฏิบัติอย่างดีครับหรือได้รับการตอบสนองในทางบวกจากคนอื่นครับ แต่ถ้าเราได้รับการปฏิบัติในทางตรงกันข้ามนะครับเราก็จะรู้สึกดีกับตัวเองน้อยลงครับ ถ้าเรานะครับมีความภูมิใจในตัวเองต่ำนะครับแถมยังได้รับการปฏิบัติที่ไม่ดีจากคนอื่นครับเช่น การกระทำใดๆนะครับก็ตามที่หยามศักดิ์ศรีหรือทำให้เราอับอายนะครับเราจะเริ่มไม่มั่นใจในคุณค่าของตัวเองครับและระเบิดความโกรธออกมาครับนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมคนที่มีความภูมิใจในตัวเองต่ำจึงเป็นคนที่มีอารมณ์แปรปรวนอย่างมากครับ สาเหตุก็เป็นเพราะว่านะครับ ทัศนคติที่เขามีต่อตัวเองจะผันแปร ไปตามความสามารถในการทำให้ผู้อื่นประทับใจในตัวเขาครับ ขอให้เข้าใจว่านะครับมีเพียงความหยิ่งในศักดิ์ศรีหรือตัวตนจอมปลอมของเราเท่านั้นครับที่รู้สึกเจ็บปวดได้ดังนั้นครับยิ่งเรามีความภูมิใจ ในตัวเองมากเท่าไหร่นะครับเวลามีใครไม่ให้ความนับถือเรานะครับเราก็จะเจ็บปวดน้อยลงเท่านั้นครับ เวลาที่คนเราโกรธนะครับนั่นเป็นเพราะเราเกิดความกลัวขึ้นมาในระดับหนึ่งครับความกลัวนี้นะครับ เกิดขึ้นเพราะเราสูญเสียอำนาจในการควบคุมชีวิตบาง ด้านไปครับไม่ว่าจะเป็นอำนาจในการควบคุมสถานการณ์อำนาจในการเข้าใจโลกหรืออำนาจในการสร้างภาพพจน์ของเราครับ ความโกรธนะครับเป็นการตอบสนองตามแรงกระตุ้นของความกลัวครับ ซึ่งจะเป็นตัวจุดชนวนให้เกิดความขัดแย้งครับ ความบาดหมางหรือความไม่ลงรอยกันในเวลาต่อมาครับเพราะเราจะระบายความโกรธไปยังสิ่งที่เราคิดว่าเป็นตัวช่วงชิงอำนาจและความสามารถในการควบคุมเราไปครับ เรามาทำความเข้าใจนะครับคุณผู้ฟังครับว่าทำไมความโกรธจึงเป็นการตอบสนองทางอารมณ์ครับ เมื่อผู้อื่นนะครับไม่ให้ความนับถือเรานะครับเราจะรู้สึกโกรธเพราะมันทำลายภาพที่เราต้องการเห็นตัวเองเป็นเช่นนั้นครับเปรียบเสมือนนะครับการตัดเสบียงที่เราจะนำไปหล่อเลี้ยงจิตใจของเราครับซึ่งเป็นการบั่นทอนความสามารถในการรับรู้ถึงอำนาจควบคุมครับ ปฏิกิริยาตอบสนองทางอารมณ์ต่อการสูญเสียอำนาจควบคุมนี้ก็คือความกลัวครับและการตอบสนองต่อความกลัวซึ่งเป็นความพยายามของศักดิ์ศรีที่จะชดเชยการสูญเสียอำนาจควบคุมก็คือความโกรธครับ อารมณ์นะครับด้านลบนะครับทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นความอิจฉาริษยาตัณหาโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับความโกรธนะครับล้วนมีรากฐานมาจากความกลัวทั้งสิ้นครับและความกลัวก็มีพื้นฐานมาจากความภูมิใจในตัวเองต่ำครับนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมคนที่ขี้โมโหจึงไม่ค่อยรู้สึกภูมิใจในตัวเองครับและทำไมพวกเขาจึงเอาแต่โต้เถียงครับไม่ยอมลดลาวาศอกเลยนะครับและไม่ยอมให้อภัยกันด้วยครับ ความโกรธนะครับทำให้เรารู้สึกมีอำนาจครับมันลวงให้เราเข้าใจว่าเรามีอำนาจควบคุมครับ มีอิสระและไม่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของใครครับแต่แท้จริงแล้วนะครับมันทำให้เราสูญเสียอำนาจควบคุมไปต่างหากครับ คุณผู้ฟังครับเรามาดูหลุมพรางของความนับถือครับ เมื่อมีคนนะครับที่มีความภูมิใจในตัวเองต่ำพยายามทำสิ่งใดก็ตามนะครับเพื่อให้ผู้อื่นยอมรับ การกระทำเหล่านั้นนะครับกลับ ยิ่งทำให้คนอื่นนับถือในตัวพวกเขาน้อยลงครับพวกเขาจะคุยโวโอ้อวดและทำตัวเย่อหยิ่งนะครับพวกเขาชอบด่วนตัดสินนินทาวิจารณ์และทำให้คนอื่นขายหน้าครับแต่ไม่มีใครหรอกครับที่จะนับถือคนที่ชอบนินทาว่าร้ายผู้อื่นครับรวมทั้งคนที่คอยเรียกหาการยอมรับจาก คนอื่นอยู่ล่ำไปครับ คนอื่นนะครับไม่เพียงแต่จะดูถูกพวกเขาเหล่านั้นนะครับ แต่ท้ายที่สุดนะครับ แล้วพวกเขาก็จะรู้สึกแย่กับตัวเองด้วยครับ จงจำไว้ว่านะครับ เราจะรู้สึกนับถือในตัวเองได้นะครับ ก็ต่อเมื่อเราทำในสิ่งที่ถูกต้องเท่านั้นครับ และในเมื่อเรารู้อยู่แก่ใจดีว่า การติฉินนินทาเป็นเรื่องที่ผิดครับ เราจึงชอบตัวเองน้อยลงทุกทีครับ คุณผู้ฟังครับ เรามาทำความเข้าใจนะครับว่าความโกรธคือภาพลวงตาว่าเรามีอำนาจควบคุมครับ คุณรู้ดีไหมครับว่าเมื่อคุณโกรธ คุณจะรู้สึกเหมือนมีอำนาจครับ แต่มันเป็นเพียงความมั่นใจจอมปลอมเท่านั้นนะครับ เราเลือกที่จะโกรธ เพราะมันทำให้เรารู้สึกมีอำนาจเหนืออีกฝ่ายครับ และเขาต้องเป็นฝ่ายยอมเพื่อให้เรายกโทษให้ใช่ไหมครับ เมื่อเรานะครับรู้สึกเจ็บใจครับ เราจะเข้าสู่ภาวะปกป้องตัวเองครับ ความโกรธจะเป็นตัวกระตุ้นให้ความหยิ่งในศักดิ์ศรีทำงานครับ และทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองสำคัญครับ มีอำนาจควบคุมครับ และมั่นคง มันเป็นภาพลวงตาที่คอยฉุดรั้งเราไว้ครับ และเป็นกลไกปกป้องตัวเราเองจากความรู้สึกไม่มั่นคงครับ แต่ท้ายที่สุดนะครับ มันก็เป็นเพียงแค่ภาพลวงตาที่ไม่สามารถทำให้เราพึงพอใจได้อย่างแท้จริงครับ อิสรภาพนะครับคือความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ใช่ไหมครับ คุณผู้ฟังครับ เมื่อเรานะครับสูญเสียอำนาจควบคุมนะครับ เราจะสูญเสียความรู้สึกว่าเรามีอิสรภาพไปด้วยครับ เคยไหมครับว่ามีช่วงเวลาใดครับในชีวิตที่คุณต้องพึ่งพาความช่วยเหลือจากผู้อื่นในเกือบทุกเรื่องหรือไม่ครับ สถานการณ์เช่นนั้นนะครับ มักทำให้เรารู้สึกอึดอัดใจครับ ถ้าคุณต้องเป็นฝ่ายแบมือขออยู่ตลอดเวลานะครับ มันคงเป็นเรื่องที่ยากที่คุณจะรู้สึกมีอำนาจและรู้สึกดีกับตัวเองได้ใช่ไหมครับ อิสรภาพนะครับคือหัวใจสำคัญที่ทำให้เรารู้สึกนับถือตัวเองครับ คุณจะรู้สึกดีกับตัวเองได้อย่างไรครับ หากยังต้องพึ่งพาคนอื่น หรือบางสิ่งบางอย่างอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมครับ เช่น ต้องพึ่งยารักษาโรคหรือต้องขอเงินคนอื่นใช้ ลองคิดดูครับว่าคุณจะรู้สึกอย่างไรเมื่อต้องบากหน้าไปขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นครับ คุณคงรู้สึกอึดอัดและไม่สบายใจใช่ไหมครับ มนุษย์นะครับต้องการความรู้สึกว่ามีอิสรภาพครับ เพื่อที่จะรู้สึกดีกับตัวเอง และการสูญเสียการควบคุมนะครับ จะทำให้เราสูญเสียความรู้สึกว่ามีอำนาจในตัวเองไปครับ ซึ่งจะทำให้จิตใจของเราเริ่มไม่มั่นคงครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การจะทำให้สถานการณ์ใดๆนะครับ กลับคืนสู่ความสงบได้ดังเดิมนะครับ สิ่งแรกนะครับที่ต้องทำก็คือนะครับ คุณต้องเรียกความรู้สึก มีอิสรภาพกลับคืนมาให้ได้เสียก่อนครับ อย่าห่วงไปเลยครับว่ามันทำได้ง่ายๆนะครับ ภายในเวลาไม่กี่นาทีเท่านั้นครับ คุณผู้ฟังครับ ความฝันที่คนทั่วไปนะครับ มักฝันกันมากที่สุดนะครับ ก็คือ ฝันว่าฟันหักเกือบหมดปากครับ หรือไม่ก็กำลังเปลือยกายอยู่ในที่สาธารณะครับ ทั้งสองอย่างนี้นะครับ เหมือนกันตรงไหนนะครับ ก็เหมือนกันตรงที่มันล้วนแล้วแต่มีที่มาจากความกลัว ที่จะต้องสูญเสียอำนาจควบคุมไปครับ ผลที่ตามมาก็คือนะครับ ความรู้สึกอ่อนแอและความรู้สึกว่าถูกประจานครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ ลองนึกถึงอาการกลัวๆต่างๆนะครับ ที่พบได้ทั่วไปครับ เช่น การนั่งเครื่องบินครับ กลัวที่สูง กลัวงู และอื่นๆอีกมากมายนะครับ อาการกลัวเหล่านี้นะครับ ก็มีที่มาจากความรู้สึกว่าไม่มีอำนาจควบคุมเช่นเดียวกันครับ นี่แหละครับ นี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมการให้อภัยจึงเป็นเรื่องที่ยากลำบากครับ สำหรับคนที่ไม่ค่อยรู้สึกภูมิใจในตัวเองครับ เมื่อใครนะครับทำผิดกับเขานะครับ เขาจะเข้าสู่สภาวะปกป้องตัวเองครับ อันเป็นภาวะที่จิตใจกลัวที่จะเปิดรับคนคนนั้นอีกครั้งครับ ทั้งนี้ครับเพราะการมอบความไว้ใจครับ ความนับถือและการให้อภัยใครสักคนนะครับ ล้วนต้องอาศัยการเปิดใจทั้งสิ้นครับ แต่เนื่องจากเขาสูญเสียความนับถือตัวเองไปบางส่วนครับ เขาจึงรู้สึกดีกับตัวเองน้อยลงครับ และเริ่มกลัวที่จะเป็นฝ่ายให้ครับ การให้นะครับก็เป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งเหมือนกันครับ เขากลัวว่าจะต้องสูญเสียความนับถือตัวเองที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิดไปครับ เขาจึงลังเลและระมัดระวังอย่างเต็มที่ครับ ดังนั้นครับ หนึ่งในพื้นฐานสำคัญของกลวิธีทางจิตวิทยาทั้งหลาย ในหนังสือเล่มนี้นะครับก็คือการปรับจิตใจให้พร้อมที่จะเป็นฝ่ายให้อีกครั้งครับ คุณผู้ฟังครับ คุณเคยแปลกใจไหมครับว่าทำไมใครบางคนจึงเถียงหัวชนฝาว่าตัวเองเป็นฝ่ายถูกครับ ทั้งๆที่นะครับมีหลักฐานอยู่อย่างชัดเจนว่าที่เขาทำลงไปนั้นน่ะผิดนะครับ เหตุผลนะครับที่คนคนนั้นนะครับต้องการเป็นฝ่ายถูกนั่นไม่ได้ต่างไปจากเหตุผลที่ใครบางคนโกรธเลยนะครับ กล่าวคือครับ เขาไม่อาจรับความรู้สึกที่ว่าตัวเองด้อยกว่าครับ เป็นฝ่ายผิดและต้องสูญเสียอำนาจไปได้ครับ เมื่อคุณรู้เช่นนี้แล้วนะครับ มันก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปที่คุณจะจัดการกับสถานการณ์ครับ เพราะปัญหาที่เกิดขึ้น นั่นไม่ได้เกี่ยวกับคุณครับ หรือความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา แต่เกิดจากความหยิ่งในศักดิ์ศรีของเขาเพียงอย่างเดียวเท่านั้นครับ มันเป็นปัญหาของเขาครับ ไม่ใช่ปัญหาของคุณครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ จงสงสารและเห็นใจเขาครับ อย่าพยายามออกอาการปกป้องตัวเอง ไม่เช่นนั้นครับ ความหยิ่งในศักดิ์ศรีของตัวคุณอาจเป็นตัวสร้างปัญหาเพิ่มเข้าไปอีกครับ จงมองสถานการณ์อย่างที่มันเป็นอยู่จริงๆครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคลิปนี้ครับจะเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สามารถนำหลักการความรู้ไปปรับใช้กับชีวิตได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการควบคุมอารมณ์ การแก้ไขความขัดแย้ง และก็ขอให้ทุกคนนะครับประสบความสำเร็จในชีวิตหน้าที่การงานกันทั่วหน้าครับ หากคุณผู้ฟังนะครับอยากได้เนื้อหาที่ครบถ้วนมากกว่านี้นะครับ มีหลายหัวข้อหลายบทที่น่าสนใจครับ คุณผู้ฟังสามารถที่จะสนับสนุนซื้อหนังสือผ่านทางช่องช้อปปิ้งออนไลน์และร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปได้ครับ และก่อนจบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมครับฝากกดติดตามและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องผมด้วยครับ เพราะนี่คือช่อง Wisdom ปัญญาวิชาชีวิตพอดแคสต์ครับ นี่คือช่องสังคมแห่งการแบ่งปันความรู้ มอบความสุข ความสบายใจ และได้เรียนรู้พัฒนาทักษะใหม่ๆ ร่วมด้วยช่วยกันไปตลอดกาลครับ แล้วพบกันในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามและคอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ